เฮ้ย What เพิ่งจะลงคลิปลงเตือนกูเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กันเดี๋ยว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  วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox วันนี้เรามาอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า Dash Up หรือว่าพลังโหดเราเคยฝึกความแข็งแกร่งมาเยอะมากพอแล้ว นะ ไปเดี๋ยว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 คนนี้มันอยู่มีพิรุธมากเลยนะ ผมมาเล่นแบบนี้เพราะว่าผมอยากเล่นนะฮะไม่เคยเล่นเลยแต่ว่าอยากให้ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนั่นเองนะฮะเนี่ยผมเพิ่งเล่นได้แค่ระเบิด แบบงู <laughs> จะต้องต่อยถึง สองคนนี้ก็เหมือนกันนะกับก็เหมือนกันแค่แค่ผู้หญิงเออ <laughs> ผู้หญิงลุกขึ้นมา แต่ผู้หญิงต้องรักษาผู้หญิงให้ได้ตายซะ ฉันจะฆ่ามึงให้ตายอือ นู่นเลยไปนู่นเลยเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย ฉันจะฉันจะต่อยเพื่อจะล้างแค้นฉันจะเสียเวลาตายกระโดดต่อยเลยเลย เราเป็นคนที่ใส่ชุด Roblox มาดิมาดิมาดิเออมามาดิ มึงไปไหน จะไปต่อยผู้หญิงอีกแล้ว มาดิมาดิไปต่อยผู้หญิงกันนี่ดีกว่า ตาย คนนี้ด้วย มึงตายเองไอ้สัตว์ โอเค คือแบบนี้อย่าทำกูหัวร้อนแล้วกัน ทุกคนวันนี้ต้องวันนี้ผมก็ต้องระวังตัวกันหนึ่งตอนนี้อากาศโคตรหนาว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  ถ้าใครหนาวก็บอกผมอย่าคอมเมนต์มาเลยนะถ้าเกิดว่าใครไม่หนาวเนี่ยผมนี่หนาวมากใส่ชุดกันหนาวหนาๆประมาณสักสองชั้น อืมจัดการคนอื่นเหรอฮะคุณจัดการคนอื่นเหรอจัดการคนอื่นเหรอฮะ จะจัดการคนอื่นเหรอโอ้โหตายเองสัตว์ เฮ้ยล้ม ตอนนี้ผมอยากเป็นเพื่อนยูทูบเบอร์มากที่สุด ผมอยากเป็นเพื่อนพี่โฟนกับพี่เอกบหลาม ถ้าผมเจอกบหลามนี่จะสมัครเอ้ย นี่เป็นเพื่อนสิ อะไรของกูวะ คือใครอยากเป็นเหมือนผมได้อยากเอ้ยเดี๋ยวใครตามกูมาลูกนี่ไงตามกูมาวิ่งเลยสิครับไม่รอ เอามาดิมาดิมาต่อยกูเลยกูต่อยเรือเออเฮ้ยเป็นไงล่ะทำหน้านี่ ต้องต่อยกูดูได้ยังไงวะ กูหัวกูนี่ ขึ้นไป เราจะไปต่อปราสาทกัน โอ้ยต่อปราสาทมาไม่ทันดูสิ ตึกนี่โคตรจะเละเลย อ้าวมีคนร่วง โอ้ยโดน โอ้ยอย่าพึ่งถึงจุดเส้นชัย ระเบิดลงลำนี่แหละ โอ้ยหายไปหมดเลย ใช้แค่อันเดียวนะเนี่ย ไม่มีปืนแล้ว <laughs> ปืนหายเลย ปืนหายเลยโอ้โหทำไมข้ามันโหดขนาดนี้ ไม่มีปืนนะเสร็จแล้วไป ไปกลับบ้านดีกว่า ลงมาเนาะอืออือคือโดนทิ้งเพื่อนออกมาจากยาน แล้วใครบอมตัวเก้าอี้มาวะทำไมเก้าอี้มันถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ไม่ใช่ จะมาระเบิดบ้าน นี่ไปแล้ว เอ้ย โอ้ย ลายเยอะ เออไงล่ะ พังบ้านพังเวิร์นไป แล้วพอใส่ชุดกันหนาสีอะไรสีแดงโจ๊กเกอร์ ชุดที่ผมใส่มือมันรู้แบบ ทำไมช่วงนี้ไม่มีใครคอย ติดตามผมเลย เอ้ยทำไมมึงตัวใหญ่จังวะ เอ้ย แล้วทำไมเขาตัวใหญ่จังอะ ดู อย่าเพิ่งเตะฉันได้ไหม เข้าไปในร้านได้ไหม แกฆ่าฉันไม่ได้ฉันอยู่ในร้าน ต่อยกำแพงแม่งบ้าน ที่ร้านซื้อช็อปมันเละมันโจ๊ก ประตูกระเด็นมาถึงนี่เลยประตู ฉันมี Roblox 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 ต้นเกี่ยวกันไหม เอ้ยเรายังไม่ได้ทำกับกำแพงนะ ลอง ประตูบ้าน ประตูบ้านเลย ประตูบ้านฮะเอ้ยประตูบ้านกลายเป็นเลขที จะเอานี่มานะฮะ จะเอาทีวีที่เสียนี่โยนทิ้งไป แล้วก็โยนทิ้งแล้วกูก็หนีออกจากบ้าน แต่แม่บอกว่า ทำไมบ้านเอ้ย เดี๋ยวนะ นั่นคืออะไร อะไรคือ คน มันคืออะไรกัน มันเข้าไปไม่ได้ ไม่ได้ โอ้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตายเลย <laughs> เข้าไม่ได้ อ๋อนี่ไงเห็นบ้านมีคนทำลายอยู่แสดงว่าเราต้องไปกลุ่มนั้นที่ได้หรือว่าต้องใช้ระเบิดวะ วิธีไปมันต้องไปยังไงอะ ผมเจออุปสรรคเกิดขึ้นนะฮะ นั่นก็คือมันมีเลเซอร์ตรงนั้น แสดงว่ามันต้องมีทางเข้าทางอื่นแน่นอน ว้าว เก็บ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 เจอระเบิดเกาะค้างด้วย ฉันเห็นมีอะไรกระเด็นมาฉันก็เลยเก็บนะ ระเบิดไฟฟ้าเหรอมันมีได้ยังไง มันมีนะ ผมขอหาเมื่อกี้ก่อนอยู่ไหนแล้วอะ มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ใกล้อันนั้นหรือเปล่าอยู่ใกล้หลุมปะ แล้วเราไปได้ไหมอยากรู้ ไหนคือมันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวอะไรข้างๆไอ้นูบ ไอ้เจ้านูบแกมานี่แล้วแกเข้าบ้านไปซะ ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่เลย ว่าผมหาจากไหนอ่า เออ
ทำนะ
อีอุ๋งอิงกินอะไรกัน
อะไรเงี้ย
อืมปากอะไร ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยคืออะไร
จกอะไรเลยเอียง
โอเค
หนังเลิกแล้วเหรอ
เออตัวสารไปแล้ว
เขาตอบไปรัวเลย
ไอ้หนูไปเสียค่าไฟยังไงนะ
ยัง
ก็ผมเข้าได้
มีอะไรกินบ้างไง ตำอะไรกินดีวะ
หนาว
โอ
ดูว่าโยหนาวอะ
้
หนาวมาก
มันก็หนาวมาแล้ว เล่นแต่เกมไอ้นี่เนาะ
อืมมันค่อนข้างที่จะแหละ มันเข้าทางไหนได้ นี่ผมจะได้ทางเข้าเออ ก็ไม่ใช่ทางเข้าอยู่ดี ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะ ช่างมัน เราก็ฝึกได้มาดีมากแล้ว
ทำโง่เราไปตาย
แล้วเราสามารถ เอาอันนี้ไปไหม เอาอันนี้ไปแล้วกัน อย่าเพิ่งระเบิด นะ อืม แกนนี้ไป ขอย้ำว่าอย่าเพิ่งระเบิด โอเค เอามา
ยังตัวแสบ
ไม่มีเลเซอร์ไปแล้วไป ไปไม่ได้มาติดเลเซอร์ ติดเลเซอร์ดิ ดูเลเซอร์แล้วก็สลาย <laughs> อืม ใครมาวางทีวีไว้ตรงนี้วะ เอ วี โอ้ my god โอ้ my god โอเค โคตรเทพอะ โอเคคลิปนี้ อืม โอเค <gasps> คนนี้กระโดดสูงมาก อืม สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอาจจะจบ ไม่ค่อยไหวนะโอเค ถ้าใครอยากหาอะไรแบบนี้คำว่า เวทอัพนะ เป็นแบบที่แข็งแรงผมต่อยคนนี้ก่อน เจอกันใหม่ โอเค แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย